เมนูอาหารต้องสแกนจ้ะพี่น้อง สแกนเอาเนาะจ้ะเนาะ โรงแรมนี้ติดสนามบินนะจ๊ะเนาะ ฮะ C'est bon pas Madame? C'est bon? C'est bon pas?
Ouais, pas trop bien goûter, mais bon.
Oui, c'est vrai là.
Ça y est, ici c'est fini, plus rien.
เอาเว้ย Easy สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขนะจ๊ะเนาะตอนนี้เรามาถึงเวนิสแล้ว <laughs> ว้าว นี่เป็นคลองเวนิสนะจ๊ะพี่น้อง เชื่อครัวเว ยังบ่ถึงทางพี่น้อง นี่ เรามาถึงเวนิสแล้วจ้า พี่น้องเตี้ย ดีกว่า มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ เราก็ได้มาอยู่เวนิสแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ พี่น้องเอ้ยมาฮอดคลองเวนิสละบาดนี่มา อุ้ย มีก้อนเสีย
Mais moi c'est pareil, ça m'a fait pareil. Ça m'a fait pareil, moi je croyais qu'il n'y avait plus de marche.
เต้ เดี๋ยวค่อยๆย่างนะจ๊ะพี่น้องนี่ สวยมาก ไปได้สานฝันเจ้าของจนได้พี่น้องฮอดเวนิสซ้าย สามพนออยู่ตรงนั้นเขา เวนิสอิตาลีนะจ๊ะพี่น้อง สวยมาก ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปตามจุดต่างๆเนาะที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องเนาะ มีเรือโดยสารพร้อมพี่น้อง
Elle est pas trop sale, l'eau.
น้ำสะอาดเลยพี่เนย
Ouais,
สวยเด้พี่น้อง C'est quoi là-bas, chérie? Ah, T'es chérie ปะจี้นะปากคลังนะตอน
Il livre ça,
ฮะ <laughs> อันนี้คือคลองเวนิสนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ยเป็นสมกับเป็นเวนิส คลองเป็นคลองพี่น้อง
C'est vidéo?
Vidéo, mais c'est tout fait photo de faire ici.
Mais vidéo marché ou pas?
Oui, marché.
Et en plus, tu fais photo dans la vidéo.
Oui.
Ah. Mais il faut bien que je passe devant, moi. Si je passe derrière, ça vaut rien. Hein.
C'est bon.
Allez, monte sur le pont, là.
Tocca sullo schermo per acquistare il prodotto o il servizio desiderato.
Attends, là. Ah, la merde.
C'est touriste. Mais c'est quoi? มันสิมีของเล็กๆแบบนี้เนาะพี่น้อง จุดแรกพี่น้อง จุดแรกที่เจอเรือกอนโดล่านะจ๊ะเนาะ มีอยู่สองลำพ่อใหญ่กำลังยางมา
Certo.
นี่สวยมากพี่น้องงามคักงามหลาย เป็นเมืองแห่งคลองจริงๆพี่น้องมีแต่คลองเด้อจ้ะกับสะพานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็น เมืองแห่งคลองจริงๆแหละเวนิสนะมีแต่คลองพี่น้อง นี่พรุ่งนี้เราจะมาล่องเรือกอนโดล่านะจ๊ะ
Le bateau là qui passe là, hein?
เฮ้ ย
Et
อือฮะ
oui, je te fais, moi aussi, on a le bateau.
อ่ะ Marcher marcher marcher.
Plutôt le bateau qui passe. Un bateau qui passe, c'est ça.
Marcher chérie Allez faire photo. เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆเนาะพี่น้อง นี่เป็นคลองเวนิสนะจ๊ะ อันนี้เรือใหญ่น่าจะเข้ามาไม่ได้ จะมีแต่เรือเล็กนะจ๊ะเนาะ นี่ อีกหนึ่งสะพานเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย สีนี้ก็สวยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่ กุลนัว กะร้านตะยูโรผู้อื่นไปซ้อน
Je sais pas.
นี่เป็นโรงแรมนะจ๊ะเนาะพี่น้อง
80, 100, hein.
เป็นคลองเวนิสเนาะจ๊ะเนาะ สะพานล่ะพี่น้องอยู่นี่ก็เป็นสะพานเนาะจ๊ะ เดี๋ยวพี่น้อง เป็นคลองเล็กๆเนาะจ๊ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปล่องเรือ อุ้ย ตัวปะเปอร์มัวปะเปอร์ปะแป้วมัว
Hein?
พอเที่ยรีปะเล็ก ลัดเลาะ ซอยเล็กๆนี่มาแล้วมาแล้วอาตังอาตังอาตังปะปะปะเต็มวะ
Ah, gondola.
เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง เลิศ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 สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายแนวตั้งนะจ๊ะเนาะ ร่องเรือกอนโดล่านะจ๊ะพี่น้อง ใส่เพิ่นซอดใส่ นี่เพิ่นมาซอดนี่เนาะพี่น้อง เฮ้ย มาอยู่มุมนี้ นี่ไง
No, adesso vedo, forse se mi riprendo perché sono occupato ancora.
อันนี้คือคลองเวนิสนะจ๊ะพี่น้อง สิย่ำตลอดนะจ๊ะย่ำพอเจ้าของนี่แหละสิได้ไว้เบิ้งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ
Tanto per non star fermo, più che altro sto inverno. Ah, io vado al nido che metto un calcio.
80 ยูโรนะจ๊ะเนาะจักคนก็ได้พี่น้องประมาณ5 คนเพิ่นว่า5 คน80 ยูโรจ้ะ อันนั้นไม่ใช่คนไทยเหรอทำไมใส่สบายอะน่าจะเป็นคนไทยได้นะ คนไทยไหม สวัสดีค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ อ๋อ มันใส่โจงกระเบนด้วยเนาะ นี่พี่น้องเป็นคลอง เดี๋ยวพี่จะมาพรุ่งนี้ เพราะว่ามา2 วัน จ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> คนไทยใส่จงกระเบนด้วยพี่น้องเอ้ย เอาพ่อใหญ่ไปใส่บาทนี้ นี่ไง นี่ไง Faire photo ici ฮะโอเค for tout le quatre ผัวบอกว่าระวังนะ เดี๋ยวจะตก เดี๋ยวจะตกไอ้ นี่ไง ที่อยู่ในนั่นเนาะพี่น้อง นี่อยู่ในทีวีนะพี่น้อง เขาเรียกสะพานอย่างเดี๋ยวข่อยจะถ่ายวิดีโอให้เบิ้ง ถ่ายรูปไกลๆ เมื่ออื่นข่อยน่าจะผ่านตรงนี้นะพี่น้องนะ
Une batterie, ça vaut pas 700 balles, hein, après, ça vaut 400 balles. Hein.
นี่ไง อะไรก้อนก้อนน่ะเดอะไตนะก้อนเดอะไต
Ah, il y en a qui sont habillés en taille dans le bateau.
อุ้ย <laughs> เอาว่าเดอะละว่าอาบีไต
Vas-y.
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ อุ้ย
Ah, c'est un grand canal, là.
Nous passer ici demain อ่ะนู้นดังนะ
Ah ouais.
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่น demain บิ
Je sais pas si il y a ah ouais, il y a une gondole là.
เทรี อุ้ยวันเนี้ย parce que sortir là-bas วันเนี้ยก็มาซาเฉลี เขาเรียกว่าสะพาน จำชื่อบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว เป็นเบิ้งนะจ๊ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นทะเลตรงมันใหญ่แล้วตรงนี้เนาะ นี่ เอื้อยคนไทยเพิ่นกับมาโพนี่ <laughs> นะพี่น้อง พี่คนไทยมันอยู่ตรงนั้น No, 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 mi amiga tai là-bas.
C'est pas la femme du King.
No, no, no.
Au milieu, c'est.
Je crois que une fois à Dubaï, à l'aéroport, à des avions, on a vu la sœur du roi. Il faisait des magasins dans l'aéroport.
พรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรงนี้
Ça arrivera.
Faut faire nous aller là-bas. Faut faire photo venir comme ça.
Et ça continue la movie?
Oui.
Il est beau le canal là.
สวยมาก เดมิงเดมิงเชลีเดมิง
Ouais.
Envoyez photo. C'est toi?
Ah,
Toi, c'est bon, Charlie? Kan, c'est bon? ในเมอริอันโตสะพานริอันโตพี่น้อง นี่ละเห็นแล้วนี่ นี่ เห็นซื้อโรงแรมพี่น้องก็เลยขึ้นจอดเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็น ในพวกโปสเตอร์นะพี่น้องจะมีนะจ๊ะรูปตรงนี้ จะถ่ายวิดีโอเป็นส่วนมากนะจ๊ะพี่น้องถ้ารูปภาพก็จะไปก๊อปไปในวิดีโอแล้วล่ะ สิมัวแต่เปลี่ยนโหมดมันก็เสียเวลาจ้ะพี่น้อง
Il y a Gaston.
Vidéo de toi, allez vas-y.
ฮะ <laughs> เว้ย มาอื่นพี่น้อง โอ้ เวนิสอิตาลี